กระทรวงแรงงานควงยักษ์ใหญ่ไอทีพัฒนากำลังคนมุ่งสังคมดิจิทัล วันที่ 22 มีนาคม 2564 ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานแถลงข่าวความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน กับบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด เพื่อการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้แก่แรงงานไทย ศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีดิจิทัลส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตของระบบเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะด้านแรงงาน ซึ่งหนึ่งในความท้าทายของประเทศไทยคือการพัฒนากำลังคนด้านดิจิทัล รองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย การเข้าสู่ยุคดิจิทัล และอุตสาหกรรม 4.0
แล้ววันนี้เราต้องการที่จะยกระดับ ความรู้ทักษะด้านดิจิทัลนะคะให้กับแรงงานไทย แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย ในส่วนที่อาจจะเป็นแรงงานนอกระบบ ยังไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 ก็ตาม ก็จะทำทั้ง 2 ระดับคู่ขนานกันไปตามนโยบายที่ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้มอบไว้ให้นะคะ ไอระดับข้างบนก็คือเตรียมความพร้อมของแรงงานให้มีทักษะด้านดิจิทัลรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย ใน New S Curve กับระดับที่เป็นการ ลดช่องว่างที่เรียกว่าความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลให้กับประชาชนคนทั่วไป ก็ได้ทาง Microsoft มาร่วมกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมกันทั้งในเรื่องของแพลตฟอร์ม แล้วก็เรื่องของเนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์ที่สำคัญสำคัญ แต่จริงๆ เท่าที่ทราบเนี่ย Microsoft เนี่ยมีแนวนโยบายของเขาเอง เพราะเขาเป็นบริษัทระดับโลกนะคะเขาก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับคนทั่วโลกอยู่แล้ว แล้วก็ในประเทศไทยเราเองเราก็เลยได้มีโอกาสหารือกันว่าแรงงานไทยก็ต้องการทักษะด้านดิจิทัลเหมือนกันก็เลยตอบโจทย์ที่ทาง Microsoft ต้องการจะทำอยู่แล้ว ในวิสัยทัศน์ของเขาระดับโลกอะค่ะ
ต้องขอบคุณทางกระทรวงแรงงานนะครับและกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมของ Microsoft ระดับโลกนะครับที่เราเห็นว่าเป็นโอกาสของทุกคนจริงๆนะครับที่จะพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลนะครับในประเทศไทยเนี่ยด้วยความ support และความร่วมมือจากกระทรวงแรงงาน และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับเรามีโอกาสได้ร่วมมือกันทำเพราะงั้นสิ่งที่ Microsoft เอามาวันนี้เนี่ยคือเนื้อหาของการศึกษา ซึ่งคนของ Microsoft เองเนี่ยใช้อย่างเช่น Microsoft Learn การที่เราจะมาเป็น Data Scientist มาเป็นโปรแกรมเมอร์หรือการที่เราจะเป็นแค่basic ในการพัฒนาในเรื่องของ digital skill ทั้งหลายเนี่ยสิ่งพวกนี้เรามีคอนเทนต์อยู่แล้ว เรามีเนื้อหาอยู่แล้ว เพราะงั้นเราจะเอาเนื้อหาเหล่านี้ครับมาทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงแรงงาน 51 หลักสูตรที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เราแปลทุกอย่างเป็นภาษาไทยแล้วนะครับและเป็น basic skill ของทางด้าน digital literacy คือการใช้งานทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับการใช้ Excel การใช้ PowerPoint Basic Technology จริง ๆ จะอยู่ใน 51 หลักสูตรที่เราพูดถึง อีก 200 หลักสูตรที่เราพูดถึงเนี่ยคืออาจจะเป็น role based จริง ๆ ซึ่งค่อนข้าง advanced ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่น data scientist อย่างในการที่จะมาเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับการที่มาเป็น DevOps developer mobile developer Role base พวกนี้ครับจะอยู่ใน 200 หลักสูตร ซึ่งพวกนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายครับ คอนเทนต์พวกนี้รวมอยู่แล้วในการ partnership ครั้งนี้ครับ
ความร่วมมือตามแนวทางประชารัฐในครั้งนี้เป็นการสนับสนุนให้แรงงานและประชาชนเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตในปัจจุบันที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัล และมีผลต่อเนื่องในการพัฒนาประเทศให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น